อ๋อสบายดีมืหอนี้กลับมาเล่นน้ำงองกิมมี่อีกแล้วนี่เลยสบายดีปุ๊บแหละน้องกิมมี่สบายดีเปไหนได้ไหมนี้มื่อนี้เขาก็ได้มาหาทางด้านน้องกิมมี่อีกแล้วพี่น้องพาทีมงานมาเนาะเมื่อวานนี้เขาก็มาลับมาถ่ายทีมงานก่อนสบายดีเนาะโอ้แม่นมาหาน้องกิมมี่บ่มาหาน้องกิมมี่มาเล่จดจ่อดจ่ดโปดโป้โป้มาเล่โป้โป้ตุตันละบ่ เป็นคนที่อารมณ์ดีโอาผั่าเงีอ่โอเคไปน้องเดี๋ยวไปพบไปพ่อกับน้องกิมมี่กันเลยเด้อพี่น้องโอเคปะอ้าไอ้แคสบายดิน้องกิมมี่สบายสนี่โดยอ่าเป็นไงบ้างวะอ๋อเมื่อกี้เราก็ได้มาครับทีมงานทีมงานแต่พวกมื่อวานนี่ยมาเข้าโอ้เนาะพี่น้องเลยแต่มื่อวันนี้พาทีมงานมาเดี๋ยวทีมงานอันจะพาน้องเพกัน ไปก่อนพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าวันนี้เราก็ได้สัมภาษณ์น้องเพคนรลายเติบแล้วครับเบลลิเนาะเพื่นอนเนาะครัวเวียงสัมภาษณ์น้องเพคนต่อจะเป็นครั้งแรกเนาะที่ได้เข้ามาหาทางน้องกิมมี่อ่าไม่เคยสัมภาษณ์เป็นแจ็คเชอร์พี่น้องครั้งแรกเนาะครั้งแรกได้เจ้ามาเผาเขาบอก <c oughs> ไม่ได้มาเผาเขาตรงนี้มาชืา่อดีเด็กมาเป็นไปปั่นโนนแล้วก็เลยมาเพิ่นบอกให้มาที่ มานอนพี่ก็เลยมาอ๋อคือว่ามือดแดงนี่สินอนอยู่พี่แดงมาได้เขาเมื่อบ้านพุทธโบโอ้ยคุนอนนํบาบ่กล้านอนเขียนวะมืาแดงเป็นมวยอยู่แต่เจ้ามานอนอยู่บ้านนั่นเองยังไ <c oughs> ด้จิกเด็กเขาเขาเนี่ยมวยสุกเนี่มวยสุกนู้นเจ้ามวยหนึ่งมวได้าชิมมวสุก ่ายังบ่ทุกข์ก็ยังบ่ยังแก่นะพี่น้องกินข้ากับยังน้องติมมีมื้อนี้ไบ่ได้ตักมาให้ผู้นบ่ตับกันตับจัตับตับต้อง่ตับด้ตน่ะตับ่ตับเลยนตับลตับตนแม่นต้องอันนั้นแล้วโแผเว้าก็ได ทางนี่พามาัมพณดแล้วทำยังเจ้าจิบกินทอดคุณลังคนบ่นอนอยู่ที่แมลงเนี่ยนอนไปทำมือไปชิบอด้าไปได้เล้เนาะำมือกินอดได้ปูกินอดวะลังคนวะแล้วก็อนวะ ผนตกไปในป่าไปลงบ่เไม่ได้ไปเจ้าคือผมไปหางมหางมป่าไะงมโมเป็นดอกอู้เป็นแล้วไปจิบมเป็นงมป่ามั็นงมหอยคืองมได้ใช่แล้วงมหอยมันแต่ลาบปลามันไม่ได้ไปเป็นปลานนนไม่ได้ไปไว้ก็เป็้นเลยห่มบ่โอ้หอยมันไปซะงมไในถึงรถ งอมปลาด้วยมัอยากทึกเนาะอหอยมันอยากทึกแล้วได้มันอยู่บนเก่าเนาะอยู่บงเก่าบะเจ้ากาอยานลองดีบีกับหัวได้บาริบบ้างบาริสบว่างอย่างเล้งเราคนมาเยอกดีมาตัวใหญ่ใ่็ยอกเล้ก หอย,ยกอกได้แต่ว่าเขากบบเกินขอบเขตได้พี่น้องได้เนาะเขากเกู้พื่กันว่าเพิ่นมีลูกมีผัวแล้วไม่ได้เกินขอ,อบเขตมาใช่ไหมเนาะยอกลายกน้อยคนนั่นเป็นให้มาให้ยีบบวกคนเป็นให้รงนี้เดียเนาะเนกัให้เพราะเขามีภูไปยยอกให้เนาะให้เนาะคือว่าให้มาสัมภานี้เป็น,ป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 นแบบให้นเนาะ ถามเพื่อนหูกะบางทีก็ให้เนี่ันมใ้เนอะถามไปแล้วเนาะนี่ยได้ห้แต่ว่าเขาอกว่าบอกกับเพื่อนเนี่ยเขาบอกวาบอกแนวทางแบบว่าไห้เลิกกันเน่เพาะว่ามีแต่แพ่งกันใอ้ฮักแพงกันนะกะหรือว่าเพื่นกะโมเป็นยังเนี่เขาไได้ถามเพื่นยู่เนี่ยรวมกับเพื่อนเเป็นน้องทาในสัมพาเอาก็บเพ่ไปแบบมาดูแย้เพื่อน พิถียงกันเนาะเิถียงกันพี่ิครับแ่งกันเนาะพี่น้องเลยตัวแข่งกันน้องแบบเนี่นเนี่ยตัวทางน้องที่มี่ยังหักเป็นเหงาอยู่หรอกหักแล้เนาะอย่าถามตรงๆไม่แน่สิตู้หักกันอยู่ในใจพี่การตรงๆเราเกิดในถ้าได้เราเกินเลยบอกิดหนึ่งเราไปพูดเลยแล้วก็ เป็นคนตีบาโดมดีเนาะแล้วว่าทำอไรตัวหนึ่ยากหัวแล้วเี่นยองยากหัวเออจีมีเออไอไม่บอกไปชังเลยเจ้ากระหัวเนาะไอคือไม่ได้หยอกเจ้าบ่อยบ่งกล้องคนนึทีเห็นยูป่ะฮู้อ๋อยก้อนกล้องกับลุมลุมบอดได้เลยอ้าถามน้องเพินตต้เลย เราเมื่อคืนนี่เมื่อว่านเมื่อคืนอ๋อออกมาที่เท้าบ้านทันแต่แสดงว่าจะเมื่อนอนพุ่นสิเมื่อคืนเลยเมื่อหาเอาแต่เศร้าเออโดยโดยโดยไปมาพอดีอันนี้บกวรามมาก็เคยเคยเที่ยวเคยเที่ยวผู้เดียวเรื่อยแล้วบอกเคยเกิดมาแต่ยังเกิดมาผู้เดียวเราก็ต้องเที่ยวเลยใช่ว่าตอนนั้นว่ายันจูนยันจีน อนนั้นคือว่าบวกเราเที่ยวกันเนนี่ยแบบในที่เราบัดวนหันในสมุนนี่เราก็มาเรียมาเนี่ยผู้อันเพิ่มเดินเราไม่ค่อยเที่ยวทางนี้ผู้เพิ่มนันเจ้ายันนะบอไม่โอเจ้ายันนียังเจ้าก็ตีคืนรู้เขาบอกยันตีโอเพิ่นบ่คนเฮามันต้องเพิ่มักหยอกเพิ่มรัดอยู่แถวทางนั้นบ่จะกินบ่แบบเราก็แบบเที่ยวไปแถวนั้นซื้อไปแถวคนทางเนี่ยเราก็มาเรียนนั้นต้องใจนับสูะ แบบเราผู้คนเลยนะแบบเราเว้าไปเลยเลยอคนหมดร้อยคนมาทีา่มาที่บอ่อกอคนหมดถึงร้อยนะคนมถึงอยเน่ยยนแนวันนี้นะฮะว่ากันไหวได้กับประตูวัดนอนอยู่พี่หนดดิแมนันเป็นประตูแล้วบอกให้นอนพี่บอ่อกพบ่นกระบอกได้ก็นอนได้แต่คนโ่โบก็คือนอนมาได้แน่นะ อ่าได้คุณการถ่ายอย่างนอนโอ้ด es oh. ้่เรากขาบอกเพื่นว่าฝนตกพังเพื่อนเนาะเพะว่าไปเอาอย่างนอนก็มันบกเกี่ยวดอวบางทีก็มันก็บางทีกับลูกลานเป็นไข่บางทีก็เอาลานี่หยางหยาแล้วก็ขำเลยไม่ได้เมือบนทางมันไม่ยากเนาะมันเกี่ยวด้วยกับบนทางเล่นเดียวกันเนาะเราจากฝนตกเทงหลายมื่นขอมานล้ว น้องก็ไม่ได้อยู่ดนปานานนี่ช่วงเป็นไคเป็นกระหู้อ๋อเวๆเป็นบริวารบอกว่านอนยังหู้กอนทางนี้กินหอดเป็นบริวาบอกว่าเป็นเค้กือกินอดกินยังอยู่บะเออเออเออเอเออาอเอ้เอเออ่ออเออนเออเอนเออเอันอเออนออากอเออเออเองเออเออเออ ไายกุ ja. im, it, word, staple, ้นขึ้นไายจไว้ในหดเข่าบอกหาไไปในหดเข่าขอ้ายทวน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 ออย่างบอกมดาได้น <c oughs> ้องกินมีนเบิดแรกกระตุ้มอ่น้องกินมีไ่ได้หอเอ้าหมอนจะได้ยีไไดลงแต่บาทลงไม่้ลงแต่นันพูดไม่ได้ลงสันลงเต็มเลยลงเต็มไปซื้อนี่วานนี่บอกลงแต่วาน เป็นเหตุเพราะพ่อเหมือนกันวะใไหมแม่บ้านนู้นเพิ่นสิใส่ก่อนดีเพิ่นบ่มียาคูเพิ่นเลยไปอันนั้นก่อนนี่พิ่นเลยเฮ็ดก่อนอ๋อคือว่าเจ้านี่ถึงจะมาโน่นพิแม่นบ่อยากไปคนหลายก็เลยไปสายทางนี้คนโบราณอ๋อโดยโดยจะบ่มาคนหลายมันบ่แม่นมันใส่มันรุก็ไม่ใช่แ้วคนหลายนได้ใส่ก็ได้บุญคือกันเนาะทำบุญยาวเลยสุดยอนได้ไง เนเป็นไปอ่อนคือเน่าจะเป็นปายไมเนาะเป็นปลายบอกเลยเป็นปลายเลยคุุ้่มเลยลมเลยแกมาระมนอนชว่านี่บัวร้าดมากะไรเป็นไรอบอย้มาหาน้องจิมมี่นะปบอยปอบปากไมยตมาเห็นตัวจริงจริิน้องจิมมี่นะรั้งแรกแล้วเจ้าผู้ชื่นเวรได้เนาอรู้สึ่ว่า ตัวจริงกับในกล้องจริงกับในกล้องแตกต่างกันบ่อนไดบ่อนไถความขักบอความใหญ่อ้วบบอคนจะมีชีวิมีหนังงานเฮาเห็นแบบในกล้องตัวจริงแล้วมันงามกว่าในรูปบได้ตัวจริงเนาะแมนแมนไม่ได้อ่ะข้างนอกเพิ่นเป็นคนที่ว่านะเนาะแมนแมนค่ว่าอ้วบนี่ทั้งระดัประเทศเพิ่นชีว่าเป็นคำหยาบดิแมนบ้านเฮาธรรมดาเนาะ แม่นะเป็นในคำหยาบยู่เปินเปินเปิลตีอหมายวันไดๆเพราะว่าบ้านเขาบ้านเพินมันประชาล่างกันดิมนบ้านเราบบดอวบอึมแมนตัวอึมนี่จะว่าจะตัวเอ้ยเป็นังไดจะขึ้นไปในทางเททานเลยแปลว่าขั้นเฮ็ดปวกอะดอกอ้วบอึบนี้ก็เว่าได้ฮะมันก็ับมาถึงขั้นตับไก่บ่ตับไก่ ชื่ออ๋อบอกโดดสุดยอดแนะ่ะธาตุเล็กสูงแนะ่ะธาเล็กแม่เจ้ามักกินธาตุเล็กเจ้าชอบกินดับบ่แม่ชอกินดบคัก <laughs> ไปนะบางทีมีเลยถือว่าเจ้าเลือกอาหารได้ดีดนะเนาะนี่เป็นโยนเนี่เป็นโยนต่อร่างกายเฮาได้เนะะาะจามักบ่กินแบบหนังหมูไปไหนมักบ่บุมบ๊มบักบุ๊มักกินมันนังมูก็บบุม๊มักกินมันเลยครับเนี่ยมันมัน เนาะเออมักกินมันข่อยกินมักินไก่ก็บ่ได้ได้น้องกินมีนี่แม่แล้วบอกกินไก่ก็บ่ได้กินไก่บ่ได้แม่ถือให้แม่เลี้ยงบุได้คาราบมาทับไก่นี่กินได้กินโตวันบ่ได้แบบมันกับบคือการนอนกินไก่กับตับมันกับจะแตกต่างก็คนละแบบกันคาราบมันจะเสียบัวเนาะ มันก็บ่แส่บแต่ก็มันบมมีแนวกินเลยกินอ๋อยินงมาตับแลวแส่บกวเสียกวดตัวโตนไบ่วรมากแต่ตับบาวีกันเลยบ่าวอาด้ธรรมดาเป็นธรรมดาบ่มักแต่ขินไก่เลยินไก่พอ้บอกขินไก่ไกลขิงมันนะไก่ไตมันไดตัวเลยินะฮกขินะไปว่าไตขันเท้าหรือไปว่าตีนไก่เท้าไก่ เอาแบบมิดใส่แล้วนี่พี่น้องเอาแบบเอาแบบสุภาพเนาะตำเท้าไก่เนี่ยถือเมนูนะเมนูตำเท้าไก่เมนูกระเมนเหวตุเมีแตำาีนนะคือยรนิยนึงตำตีนนะว่ายา่ไม่าเปนเอาสุภาพคือตำเท้าเออไม่ต้องกินนี่อย่ค่กินว่าตำเท้า เคยแน่เนาะไม่เลยนอนที่นอนมานอนอยู่อันนี้จะเป็นเพื่อนผู้วอาเพื่อนไผ่นี่แหละนี่นี่แม่นเอาเพื่อนแม่นเอาเมนมาผมแม่นถามน้องเพื่อนบังมาเมนเพื่อนประทับเพื่อนประทับเพื่อนประทับุนูนี่แม่น เอออันนี้หลังนี้บอกว่าเพิ่นอย่างมาั่งผมเห็นเพื่อนเจ้าน้ากันพ่อมอบเป็นว่าเอากัน<ม>แล้วเห็เดเพื่อนนี่หลังหลังนี่พร้อมกันเด้สริมสังคมกันนี่โมเมนต์ป่ะถึงเพื่อนพวกเขาเลย <c oughs> แล้วชิมังแล้วชิมเงยไปหมือนึงละก็สิบประมาณนั้นนะว่าเราก็เอาแต่ตัวส่วนเราเอาได้เลยเจ้าเจ้าบ่าาได้เคยหา้ามเพิ่นบ่ะห้ามเพิ่นกับบัพังเนาะ บ้าไรอ่ะเอ้เมียบ้าลองเบ้าเบิ้งเนาะโมอแบบบ้าแล้วแต่เราก็บพังเนาะถ้าเราพังกะคือชิบเป็นแบบนี้เนาะเดี๋ยวว่าเด mm hmm. ี่ยว่าเฮ้ยบัวไม่เนี่ยย่าห้อหาไม่ป้ามหันโดนนั่นเจืาให้ดุให้เจ้ากิเบ้าสิโม่บัวพังเนาะไดน้เราคสีมากเนาะนอนะพอมันในเหตุ้นไปแล้วเนาะมันแหเป็นเด็คือ เดี vale ur, ๋ยวได้ดังเกียร์ให้นะคนสมุดมีล like. right. ูกมีอย่างกำกันเนาะจะได้ให้เขาอยู่เนาสมุดเนี่ยหิมีลูกอยู่บ่บ่มีเนาะเจ้าบเอาไปเอาเองบ่คือเอาไปเอาคนบยเอาเองเอาไปก็แบบยามันแบบยากบบพร้อมเนี่ยพร้อมอ๋อใจยังพร้อมหมายว่ายังบม่คุ้มเขาเมนอะไรนั่งอ่ะเป็นลูกบิดก็ดีเนาะอยู่ไปน้อยเนาะอยู่ไปน้อยอะไรไม่คุ้มเขามีลูกมีเต้า เนาะไม่เอาเข้ามาจะไปอยู่กันไปก่อนเบื้องกันไปก่อนดไปเรื่อยๆเพื่อนมาเพื่อนชิมากตุ๊กแดงเนี่ยบอกคือว่าในไหนคุณนอนเพื่อนว่าาประมาณตุ๊กแดงเนี่ยเกี่ยวเขาแล้วเลยคุณการชิมากซาเฮานี่เราอยากให้มากคู่นี้มันได้เห็นไดนอนมาโบนแน่นแล้วมันก็อยู่ได้นอนได้ใช่ไหมก็ได้เหลือแต่แค่ประตูเล็กๆน้อยๆเนาะ

าาตสว่าไกา่เพื่อนลูกหลานเราเนี่ยอือโอ้ยเพื่อนลูกหลานไหนลูกหลานเพิ่นกแบบว่ามาดินมาอย่างนั้นเจ้าอยูอ่บ่บ่แบบส่วนหน่อยลูกหลานเราิช่ปะแต่เพื่อนที่ว่าเขายัางก็เขาตีมอย่างหันเพื่นไม่ได้ว่าวน้ำดอหนะันมีแต่แบบเ,เพื่อนทนะี่วังชิปุกนั่นแหละไปชิปุกเพื่อนนั่นแหละเพิ่อนว่าเนี่ยส่วนลายเพิ่นกับ่ค่อยได้ว่าวน้ำดอพวกแบบลูกหลานเรานีนะ่ เ่อวานัจ้าตามคนตามบ่อยากวาน้ำกันอยู normal, oh, ่แนอแบบเข้าประทามกับประทามนะแบบต่างคนตามบ่อยากทามกันอ่ะง่ายเราไ่อยากเสียบเรียมแ่าันนี้เราม่อยากเทียบเทียบคือว่าเพื่อนเพื่อนหลังที่เจ้าไปนอนนี่บนนี้มีคนอยู่บ่บหม่อเหมืออเป็นเพื่อนลูกเพื่อนลานแล้วเพื่อนลูกลูกสาวแล้วตอนนี้ลูกสาวแล้วน่ไปหาเงินอยู่ฝั่งไทยแมน เจ้ากับพอเ่ากันเลยนอนถ่าไปก่อนถ่าไปกนแล้วโดยอ้อพี่้องเลยรรมดาได้ดิผมรำมานาะนี่แต่รับนองมิที่มาดาเมนเงยบยไปุคนมาเนาะี้นองกินมีพออยู่พังอะไหลายคนเล่าว่าบอกว่าเนาะ น้องบ้าบ่องเล่นน้องกัดจนเกินแม่ไอ่สายคนจ้องเราอยู่เมื่อวันวักคืนนี้รับไริหารจะบออันนี้เราก็เริ่มดีกันแล้วดีกันแล้วเริ่มดีกันแล้วดีกันแล้วเราก็บอกว่าที่เราก็บอกวาอันนั้นไปกับเราเป็นห่วงบอเราเป็นห่วงเรากับหึงห่วงแน่กันเป็นนิดนิดน้อยเนาะถึงบวชคนระดับน้องถึงไหมเรต้องเข้าใจเราถึงมีเไหมบอแต่มดแบบว่า เราไปในหมู่บ้านหมู่หยังแบบว่ามีผู้ชายผู้หยังเว้านำซีเราก็อยากเว้าบ่เราก็เห็นเวลานนัเราก็สิก้มหน้าเลแหนมใช่เราก็สิเว้าให้ห่างแต่ช่วงนั้นเราบ่ได้ไปใช่ยู่เพื่อนกแม่นนอนอยู่เพื่อนออ๋นอกมานาก็เป็นนาบ่ได้ไปใส่อ๋อคำว่าแบบไปเลาะไปหยังนำบ้านนำเมืองนี่ทฮงปีนั่นแหละเนาะเคยไปอยู่บ่สิเนูเชนัยไปหะไปกับน้องน้องสาวกับน้องกับเอื้อย เดีเราไปกับประตูบ่มเล่นใ้เราไปกับพีหักนะเคยไปิดเถือเดียวกับเราแบบไปซื้อล่นไปนสวงะซล่นเหรรจ้าโหกซื้อไหนเลยกรซื้อมัขี่ด้กันอะไรแับเราหายแล้วก็ใบขี่แล้วใบจ้งไรล่ะรจายังขายขายขายเรามีหนึ่งจะมีหนึ่งจะมีขายเลือกขายีกอนเรวหาเงินหนัคข้ามได้ยัง อันใิไมมเนาะนี่ที่เรามีนี่ยนีที่เราเป็นนะเจ้าก็บหูอยู่บ่เวลาเอาไม้นี่แล้วก็แบบคิดกันนี่แหละแล้วก็เอาไปเสียขาหุ่นออกปั๊บเราก็เลยขายรถอ๋อเลยๆลยิดเตียงกันนะเวลาเพิ่นบอาหันว่านีแหละบ่มีเงินให้แม่นก็ได้แต่ขายรถแน่เลยน้องน่ะเขาเป็นคนอารมณ์ดีนะ เราแยิ่งดีนะธรรมดาได้ไหมธรรมดาธรรมดาที่ไหนก็คนนี้ธรรมดาก็มือสิมืออาบนมอื่นก็มือแล้วเรามาแต่ปูพีมือมมารับบ่หรือว่าจะอะไรมารับมือเองมือเองก็ได้คนโหดเหรปกติอันี้ไอ้คนนั้นว่า มีแต่เราสมารับเพราะว่าน้องโมกาเที่ยวหรืว่าโม้กะเรามาหามส่กับมันทรัพย์มือเสืออะไรเด้หันกะไปมาเองอนมาเองมือเองกินมี่ให้ยันผีหรือเ่าแมนอกผีไม่ยันแล้วยันได้คนนได้คนเอ้จะดูกัเบไดฉันได้ือมือไม้คนว่ายันกับแม่คนผู้นั้นเนาะกัคนคนอ๋อยันเป็นบางคน không thể gian bất cứ khuôn, bởi vì khuôn này nó đâu có gian gì đâu, nó chỉ cần giữ trong cản đó gian cháu không thể hòm kèm lắm bọn à? bọn nhỏ ngon, ngon kiếm mì, ngon kiếm mì hài lẽ nà ngon lẽ hòm vô nè, bây giờ phép chỉ bọc nó, phép chỉ bọc, phép chỉ bọc cháu phép chỉ bọc chú bảo phẹn là hòm, hòm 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 này ฉันแด้เราจังหายนะคนเัาต้องหอมแก้มกันเนาะหอมกระพาก็ได้อมเลยหอมกระพาก้อนจะมาส่ายงานชอสอดยอะนะแื่อเยอะอะไรวะอู้หเนาะอัพาเห็ดไดเ็ดแล้วนะอจารย์พาเห็ดเห็นว่าอันก่อนสีมานนอนดีพี่กัหอมไ่วดาจะอยไปนอนอันสองขึนหอมแท้จะสองทื้อสิเนาะอนอนขึนนึงหอมแื่นึงเด้อพอ ไอ้กินหอดเล่าสี่ห้าเจ้าเลยค่อยว่ะหอมเจ้าหอมแรงว่ะดิใช้ได้ยินข่าวอ่ะไปแปลงทุัพั์บ่แปลงยูบอไปแปไปเปลี่ยนแมสกีสิเปลี่ยนแล้วบ่เท่ายเนี่ยเบสเซทห่าเบสเซทห่าอ๋อได้เรียบร้อยบอดดินเฟสดินไลน์อยู่บอดินจะสเซทโอ้ยอย่าไปแจกเฟสตัวที่ด้วตัวเอ้ย หมอพอแผไปี๊แจกได้ไหนพอแผลถามว่าน้องดิบเฟสอยู่นรบ้างนะตะกี้นั่นบอด้ดินบอบอตะกี้อันนี้กันลินเลยแบบพิดกันแล้วเลยแบบยาเนาะแล้วก็ยากับโทรศัพท์มีในลังตู้แล้วมันตกแล้วมันถือกันนานเห็นแล้วก็เลยแตกเลยเลยไม่ได้หนีซื้อใหม่บ่ะนอลซื้อใหม่บออไม่ซื้อใหม่พอได้เด่นพอได เบิ้งแม่พอได้เบิ้งพอไดกะกะเคยเบิ้งเมื่อเาคิปเจ้าของมันนี่มาชำระเคยเบิ้งบ่ส่วนน้อยสิได้เบิ้งอ๋อส่วนน้อยส่วนใหญ่นะเบิ้งส่วนน้อยที่คนใดเบิ้งคนใดเบิ้งนะวะเพราะว่าเราส่วนหลายเราสิเบิ้งแนวอื่นแม่เอาอย่างหย่อนเราอยากหย่อนเราให้เราเบิ่งก็ันเลย คนบอเคยเข่ามาบอกคือผู้เคยเข่ามาก่อนแน่เนาะแม่นบอกคือพปรแฟรบ่อคือพนโปรแฟร์เบาแล้วเป็นในเข่ามาก่อนนั่นแหละเข่าเข่ามาเบาหนีกับบุก้าโยะละเละแม่นหอกับบุก้าโยกเอ็มซีห้แล้วห้ามาั่ายนี่แบบว่ามาถามแบบเป็นโคตรดีใจแบบว่าตอนนี้อ่ะสะพน้าใจอย่างกันไปเรื่อยๆนะครักใหงกันนั่นแหละ แม่น้ำมีจุดประสงค์อื่นนะเนาะแค่บอกว่าที่ว่าเปิดใจน้องจิมมี่เนี่ยเปิดจะได้ผัวเราอย่างยั่งยืนเฮ้ยอะไรได้เนาะอะไรเฮาก็ต้องไรเบิ่งก้อนนุ่งกบบอนน้องจิมมี่แมงมี่แมงดำดำแมงแมงมีแมงวันแมงกินดุกิญ้ากเลยนะแมงกินตาคุยแม่นบออโ้บ้านเฮาเอิญแมงกินตาคุยแม่นบ้านฟอแฟตเอิญเหือกันปะ เห็นพ okay. oh, mm. uh, ี่ตาเวนเนาะที่ไหนเจ้าคือบ่ไปซอยเบี้ยเพิ่นจ้ะกันพี่น้องเราเสียเราบม่ให้ไปบอกเลยเพ่อยากไปเออมันไก่พอมเนาะเคยแบบว่าไปซอยเบี้ยจอยงานโยเวลาสัญทางเราอ่ะมูนว่าโมเมนต์จะไปเสียแบบกินโง่กินโลงเห็นเบี้ยเห็นงานเทุกคนโอเคหนึงบอกบางคนไปเพราะว่านแ่บ ใหญ่นะเป็นคนใหญ่ฉันไปกับชิด้แต่นน่งอยู่บดีโอ้แบบนี้เราเป็นเมียผัวเท่าได้ด้วยเออโอ้ไปแบบบ่มีผูก้าใช่บบว่ะมอแบบถ้าแบบเขาบอกกับส่วนไลนแบบคนแบบผู้ใหญ่บอกบ่าแบบคนผู้ใหญ่ที่เคยนะแบบเคยนับทือแล้วเพิ่นบอกถ้าส่วนไลนถ้าเป็นลูกหลานเราเราพัวเท่าเราสิบอกว่าโม้ใไซ โอเจ้าเป็นคนใหญ่กรวู้กันนอนระบอ่อตั้งง่ายเนาะจะไปบอกเขาอ่ะไปคำพูดที่ว่ามีอำนาจแม่นไอคำคือว่าไปกันเท่านี้ก็แม่นว่าเป็นเบิร์กทซื้อเป็นน้ำเบินอ๋อเมนเมนเมนก็พอเถ้าถือว่าเรากป็นชุดยอดยอดลียอดนะโฟนนะเราเห็นเหรอเนาะเราให็นเหรอเนี่ยนี่คือบางคนน่ะสมมติว่าคำคือบอกไปมึงยังโอ้เจ้าเลยบพกอยากไปชอยพิเศงานนี่น้องคอยสิงเชิญสิงที่เนาะแม่น แต่เราก็มีว่ากันนะแน่แต่ก็เนี่ยเราไม่อยากไปกับโมไปเลยเนาะสิบังคับได้บ่บังคับก็ได้แหละจิตใจแบบนี้เนาะโดนอันนี้อื่นก็พอได้อยู่บ่เพราะว่านั่งเสือประตุเพิ่นกับหูนิสัยเมียเด็กนะไรนะอะไรเพิ่นกับเพิ่นกับที่บอกลูกบอกลานเพิ่นไว้แหละคือว่าชุดๆเด็กคือประตุนี่แบบทั้งคุณก็คือว่าเราคือว่าว่าย่างล่างคนนี่เนาะไม่ผิดหวังนะเนาะคือว่าเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่ผู้เตะ แม่นบ่ตุแม่นผู้ใหญ่ผู้เตะแสดงว่ามีผู้ใหญ่ o หญผู้ใหญ่โอ้ผู้าก็อ่ยาแน้องมีนี่ใหญ่ํานสิมีแต่ละน้องมีเพราะว่าน้องสิมีเป็นนน้ําไม่เ่าผู้ใดสมมุติว่าเป็นันร้านอันร้านไผ่นางสิมาใช้ใช้ยาบ่ได้บ่ได้บ่ได้ใช้บ่ได้เพิ่นให้หัวจันอยกินหมูยาวอีกแม่กินัวควยแล้วสิเว้าเพ าเน้องกินไห่เนาะฮ้อนบ่ฮ้อนบอบ่ฮ้อนดิเฮ้ยคืออ๋ออยากเลี้ยงซึมไอ้บอถามให้พูดบอเลี้ยงซึมไอ้ถางพิษพาดประกันใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆบางอย่างก็ตอบบ่ได้ก็บ่ตอบเด้นั่งเลยแม่นตอบทำซีตอบได้เออบ่บ่เดือไม่เท่าเลยเอ้ยบอว่าเฮาเอิญเมทัลเฮาเตินไม่เมทัลมาเมื่อไงเราบูอย่างไงถ่ายได้ไปเอิญไม่เท่าเนาะแล้วคนเมท่ากินมี่ดดิเทาเดียวน้อกัน เคื่อนเมือเท่าก็ได้ได้เลยเท่ากินเห็นป่ะคือนั่นเด้คื่อนผู้ชายคอยคอยผู้ชายข่ายคอยห้านดัดผมอ่ะอายุประมาณคลิปสี่นี่แหละอายคอยวันชามคลิปห้าชามที่หกแล้วเลยบ่นคอยเอิ้นเอื้อยเอิ้นป้าข่อยยื้นจใจใด่อยวขายจำเอ็นอยู่จะได้ว่าถอนเงินให้อายไม่นา่งถึง่อยว่าโอ้เอาเลี้ยเราวะนังใจใด่อยเป็นผู้สาวอายจะได้หนีเราวะโอ้โหนะเนาะบุคือเด้เนาะเฮาแบบ เถิงคนเลยดิเห็นว่าเพื่อนอยากให้เรียกในน้ำแน่นะมันบนท่านคือนะท่านคอกันแต่งกันแล้วยังางไรเนาะสมจติว่าอ,อันนี้<ง>แล้วปวดูกแคลออตะแครงะเ้าก็ต้องเอื้อนอไม้เท้าอ๋อพี่เรากิมมี่บ้นนางไหมอมืมเอื้อน,น,ไ,นไม้เท้ากิมมี่บ่างไมบัดหน้านะจะมาปข่อยมื่อเช้รับไหวทายเจ้าโยวา่นั่นนี่จะเปล่ยนรับไม้เท้ากิมมี่เอาเอื้อนน้องกิมมี่ก็ได้เนาะไม่นะ นม่กิี่ก็บบวเาเนาเยอะทีเดียวกับบอดี้แล้วกับ่ปีได้ลงนาปีกับประมาณชิบุกชิคอยชิเจ็ดะอืมชิุหรือว่าเป็นบุญวาสนาของพ่อตาพี่แน่เนาะน่ชุดยอดได้นลยว่าจะได้ชุมห้าก็ได้นึ่งลมกับน้องเคยดนชถึงั่บโมงเลยมิสโมงลนั่งมึงน้องนิ่งมัไปถึงั่บโมงแล้วบัวกันเนาะ กันคับาดนี้ถือว no no. ่าจังได๋ก็ขอให้เพิ่นได้ฮักได้แพงกันบ่ให้ฮ้ายกันเนาะบาดนี้นัแพงกันบ่ให้กันได้้ากันกันกายให้ในใจบ่ซะเนาะพี่น้อยบ่ดอกบงน้องีคนที่ว่าดอกีบ่ค่อยให้ไปง่ายๆกันสิให้ก็มีแต่ประตูแน่อยางหเนาแม่นบ่ประตูเบิ่งวน่น้อยถ่าละให้กันแล้วเด้อเอ้ยพกับมเนาะแม่นถ่ละให้กันเว่านึงบเดียวดอก ทำว่าเฮ็ดคือฉุดเคยบอกนี่ทำมาสีนอนอยู่พี่กัหอมอันแก้มน้จักบาทหนึ่งสองบาทนี่เราเฮงบัวอย่างเึ่งเฮงบัวหายนินเฮงบัวหายเลยนน้อนจิมิแล้วก็หอมเหมือนกันเลยหอมรู้หักบัวหักบัวพื้นว่าเราแบบถามลองถามเบิอร์เกษตรนะติดอยู่เพิ่อนกันสิมีกูหันอยู่โอเคแล้วแับนี้นะเฮงแหงแบบนี้นี่เลยเนาะจะได้กอยู่ดีมีแห้งหักอันเด้อน้องจิมิกับหัวสุภายเนาะบ่ให้นพิษบ่ให้นพิษกัน จังไดก็เก็บยาได้พวงไข่ยามเลยสบายดีโอเคพี่น้องจังไดก็ทีงานพวกเฮาก็สีได้ขอตัวอำลาพาะจากในคลิปนี้ไปเลยเนาะจังไดก็ฝากพี่น้องคนครกคนที่ตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานพวกเฮาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทา้งด้านน้องกิมมี่กับพอตู้ายคือเก่าพี่น้องเนาะบบให้เพิ่นให้กันอันนี้ก็ทีมงานพวกเฮากับ่ได้มาถ่ายแบบว่าให้เพิ่นทะเลาะกันได้พี่น้องก็อยากให้ฮักแพงกันมาสุขชุกสุขคนนั่นแหละเนาะไม่นบอยากให้ไัยต้องพิดเลวเถียงกันดอกพี่น้องเลยากจังไดลิปนี้พวกเาขอตัววค่า ສະບາຍດີເນາະສະບາຍດີນ້ອງ